คอมพิวเตอร์
อันนั้นหมู อันนี้เด้ง ไอ้ยา มาแล้วครับพี่เอ็กซ์
ไม่ธรรมดานะครับ มาโยกย้ายโยกย้ายโยกย้าย
ใครปล่อยหมูเด้งมาเนี่ย เอ้ย เอ้ย เอ้ย
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไอ้ยา
ข้างล่างโยกได้นะครับข้างล่างโยกได้ไกเออ
ไอ้ยาอ้าวเอาท้องชนกันนะครับหมูเด้ง
Five, four, three, two, one. เออเออเออ
เอาแล้วหมูเด้งจังหวะนี้
โอ้ยของเขาเด้งจริงของเขาเด้งจริงของเขาเด้งจริง
ไม่แผ่วเลยหมูเด้งเรา อ่า เด้งทุกจังหวะเลยครับหมูเด้งตอนนี้ เออ เอามาสิครับหมูเด้งตอนนี้ หมูเด้ง หมูเด้ง ตายแล้ว ลุงเอียกไปอยู่ไหนเนี่ย จบแล้วใช่ไหมฮะ ครับผมขอเสียงปรบมือให้กับกลุ่มงานคอมพิวเตอร์นะครับ ที่มาในธีมของหมูเด้งนะครับ ก็ถือว่าเป็นการให้ความสุขนะครับกับพวกเรานะครับ ซึ่งก็บอกได้เลยว่านะครับสถานีไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ ต้องบอกเป็นหมูเด้งที่เวอร์ชัน